สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับ เหมือนเดิมครับ หลังจากที่ลิเวอร์พูลลงสนามไปนะครับ ก็หยิบยกเรื่องราวมาคุยกันหน่อยครับ นัดล่าสุดที่ King Power Stadium ครับ หืดหนืดอีกแล้วนะฮะ แต่ก็เป็นอีกหนึ่ง step แล้วครับ ที่ลิเวอร์พูลนั้นเข้าใกล้แชมป์พรีเมียร์ลีกมากขึ้นครับ สถานการณ์ก่อนเกมเนี่ยโอ้มีหลายเรื่องเลยครับผมว่าหนึ่งในจุดที่ชวนพูดถึงก็คือ เกมนี้ครับก่อนที่จะออกไปเยือนเลสเตอร์เนี่ยอาร์เซนอลแข่งก่อน เตะวันเดียวกันเลยครับ ทางอาร์เซนอลออกไปเยือนอิปสวิชทาวน์มันก็มี scene อยู่ในหัวเนาะว่าเอ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าหากอาร์เซนอลไม่ชนะอิปสวิชนะครับแล้วลิเวอร์พูลชนะเลสเตอร์สถานการณ์มันจะเข้าใกล้มากขึ้นหรือถ้าอาร์เซนอลแพ้เลยเนี่ยแล้วลิเวอร์พูลชนะทุกอย่างจบเลยครับแต่คู่แรกเตะไปผมว่าหลายๆคนน่าจะดูอยู่นะฮะอาร์เซนอลชนะอิปสวิชแบบสบายๆเลยครับ4-0ครับเพราะฉะนั้นหน้าที่อยู่ที่ฝั่งของลิเวอร์พูลครับ มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยครับหลุยส์ ดิอาซเข้ามายืนเป็น false nine ครับแล้วก็ให้โอกาสโคดี้กักโปครับยืนทางกลับซ้ายมีโมซาร่าตรงกลางเหมือนเดิมเลยครับกราฟแมกกาโซโบสไลครับแล้วก็ด้านหลังมีแบรดลีย์มีสมิการ์ดอีบูฟานไดอาริสัน หนึ่งใน สิ่งที่เราพอจะจับต้องได้หรือรู้สึกร่วมกันได้เนี่ยโดยเฉพาะในช่วงท้ายๆฤดูกาลที่มันเข้าใกล้หรือมีโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราต้องยอมรับครับว่า วิธีการหรือการเดินเครื่องของลิเวอร์พูลมันดูไม่ค่อยเฉียบคมหรือเป็นไปตามจังหวะจากคนที่เราคุ้นเคยกันมันอาจจะด้วย ปัจจัยหลายๆอย่างครับผมว่านะ สภาพร่างกายความกดดันหรือความคาดหวังอะไรก็ตามแต่เข้าสู่ช่วงทางตรงสุดท้ายเนี่ยแค่ประคองครับ ประคองเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มันถูกต้อง ในครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหโอกาสมาตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะครับที่โมซาลาห์หลุดไปแล้วยิงชนเสาสองข้างเลยน้อยครั้งมากครับที่มันจะแบบเกิดลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นครับคือพอลูกบอลมันผ่านมือผ่านตัวของผู้รักษาประตูเลสเตอร์เนี่ยผมว่ามันเตรียมลุกเฮกันหมดแล้วล่ะนะครับ แต่ช็อตนั้นเนี่ยมันก็เริ่มทำให้เห็นภาพในระยะยาวในเกมนี้ว่าเอาละท่าทางจะไม่ง่ายละ ลูกที่มันแบบชัวร์ๆแบบเนี้ยนะฮะยังยิงชนเสาอยู่นะครับไล่เลียงมาเลสเตอร์ก็มีโอกาสมาทักทายนิดนึงครับเอ็ดดี้ใช่ไหมฮะยิงชนเสา ตอบโต้คืนมาบ้างแต่หลังจากนั้นเนี่ยทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันอยู่ในมือของลิเวอร์พูลแหละครับในการ control ในการเดินเครื่องในการ หาโอกาสเข้าทำนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะความเข้มข้นที่มันเคยแบบเป็นเครื่องจักรปัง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 มันไม่เหมือนเดิมครับอันเนี้ยอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นก็คือ ช่วงสถานการณ์ณตรงนี้เนี่ยมันเข้าใกล้แบบจะถึงเส้นชัยละบางทีเนี่ยจังหวะการเร่งอัตราการแบบความเข้มข้นต่างๆมันยากมากที่จะทำให้ ทำให้มันเสถียรเหมือนก่อนด้วยปัจจัยอื่นๆด้วยสภาพร่างกายด้วยความกดดันอะไรต่างๆอย่างที่บอกแหละเพราะฉะนั้นจึงค่อยๆค่อยๆเล่นไปครับไม่ได้เร่งมากหรืออาจจะพยายามเร่งแล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะ ไม่ได้ขึ้นไปถึงจุดที่เราคาดหวังไว้ตรงนั้นซึ่งสุดท้ายเนี่ยโอกาสมันก็มาเรื่อยๆครับแต่ความเฉียบคมหรือจังหวะการจบสกอร์เนี่ยไม่รู้เป็นอะไร ถ้าไม่ติดเซฟเฮอร์มันสันก็มีชนเสาชนคานเนี่ยเยอะแยะมากมาย เป็นหนึ่งวันที่ โอกาสเยอะครับยิงตรงกรอบก็เยอะด้วยนะครับ แต่ยังไม่เพียงพอ ครึ่งหลังเนี่ยเราสังเกตเห็นได้เลยครับเอาเฉพาะในช่วงต้นครึ่งหลังก็ได้ครับว่าลิเวอร์พูลพยายามครับพยายามจะเร่งเครื่องพยายามจะปิดเกมให้ได้นั่นคือการทำประตูให้ได้ แล้วมันก็มาเรื่อยๆครับ จังหวะยิงไกลหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษหรือก็ตามแต่จังหวะซิมิกัสแบบยิงจอๆแบบนั้นน่ะก็ยังติดเซฟอยู่หรือจังหวะที่เปลี่ยนเอาดิโก้โชต้าลงมา เริ่มดูไหลลื่นมากขึ้นนะฮะเอากักโปออกไปเอาดิอาสไปยืนปักทางด้านซ้ายโจต้ามาปักตรงกลางเหมือนเดิม ความที่เล่นกับพื้นที่ได้เก่งอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าโชต้าเนี่ยโดดเด่นอยู่แล้ว อาจจะมีคำถามในเรื่องของความแข็งแกร่งโดนปะทะนู่นนี่นั่นต่างๆแต่ถ้าอยู่ในพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษเนี่ยโชต้ามักจะมีประโยชน์ในเกมแบบนี้ครับที่มันอึดอัดเหลือเกิน ซึ่งลงมาก็มีโอกาสอยู่เรื่อยๆนะจังหวะโมงจังหวะเข้าทำหรืออะไรก็ตามแต่มันก็ยังไม่เกิดขึ้นอีกครับ เวลามันผ่านไปเรื่อยอาร์เนอ สล็อตก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมนะบอกว่ามันยากขึ้นทุกวินาทีครับถ้าคุณยิงประตูไม่ได้ ต่อให้คุณแบบ control ทุกสิ่งอย่างได้มีโอกาสเข้าทำอยู่เรื่อยๆแต่ในเมื่อมันยังไม่ได้ประตูเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ จนค่อยๆทยอยครับทยอยปรับเปลี่ยนกันลงมาอีก2คนที่ลงมาแล้วรู้สึกว่า มันปรับเปลี่ยนรูปโฉมไปเลยก็คือเทรนต์ลงมาแทนแบรดลีย์ครับแล้วก็ฮาวิเอลเลียตครับลงมาแทนซูโบสไลคอนเนอร์แบรดลีย์ในช่วงต้นเกม หรือในระหว่างเกมที่มันเกิดขึ้น มีหลายครั้งนะครับที่เจอ การทดสอบเจอการท้าทายจากมาวิดีดีตัวกราบซ้ายของเลสเตอร์เนี่ย แล้วเกิดปัญหาโดนใบเหลืองด้วยนะฮะไปช็อตหนึ่งไปเหนียว ในจังหวะที่แบบโดนหลอกแตะบอลหนีไปแล้วนะครับเป็นเครื่องหมายคำถามครับว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าหาก แบรดลีย์ต้องยืนระยะเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ในจังหวะเกมรุกเนี่ยมิติในความแตกต่างนะครับถ้าเกมรุกจากเทรนต์จังหวะการเปิดใช่ไหมฮะการ cross บอลหรือการเข้ามา invert ตรงกลางหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่แบรดลีย์เนี่ยจะเป็นหน่วยทะลุทะลวงครับ วิ่งเติมฝากบอลหรือหาพื้นที่ในการโจมตีทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษถึงเส้นหลังและตบเข้ามาหรืออะไรก็ตามแต่จะยิงจะจ่ายอะไรก็ว่ากันไปมันก็ยังมีความโดดเด่นตรงนั้นอยู่ แต่พอเทรนต์ลงมาเนี่ยมันดูนิ่งขึ้นแหละแล้วเราก็สามารถคาดหวังได้ในจังหวะที่มันแบบอึดอัดเหลือเกิน เช่นเดียวกับเอลเลียตครับผมรู้สึกว่าการพัฒนาของฮาวิเอลเลียตหนึ่งอย่างในซีซั่นนี้ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ต่อให้โอกาสลงเล่นมันจะน้อยก็ตามแต่คือตอนนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นว่าปักหมุดได้ว่าเฮ้ยจะต้องเล่นในตำแหน่งของโมซาลาห์หรือเปล่าหรือเข้ามาเล่นในตำแหน่งของซูโบสไล แต่วิธีการเล่นของเอเลียตเนี่ย ค่อนข้างจะผสมผสานครับ แล้วครองบอลดี มีเซนส์ในการสร้างสรรค์ในเกมรุก ที่ค่อนข้างจะไหลลื่นในจังหวะที่ ถ้าหากเทียบกับโซบอสไลน์จะเป็นความแข็งแกร่งเนาะเป็นความแบบโหดุดันวิ่งไล่ ทะลุทะลวง วิ่ง pressing ต่างๆแต่เอเลียตจะช้ากว่านั้นครับ จะช้ากว่านั้นซึ่งมันอาจจะเหมาะในสถานการณ์กับรูปเกมที่มันเกิดขึ้น ขอแค่แบบ ออกบอลแม่นๆ ในพื้นที่ที่มันถูกต้องตัดสินใจให้มันถูกต้องสามารถสร้างความแตกต่างได้ ซึ่งเราคาดหวังได้เมื่อสองคนนี้ลงมา จนมันยื้อไปนั่นแหละครับถึงนาทีที่76โอ้โห แล้วคิดดูนะฮะ กว่าจะได้ประตูอะ ลองย้อนกลับไปเยอะลูกเตะมุมซิมิกาสเปิดไป ฟานไดมงตั้งซาร่ามงเช็ดชนเสาโชต้ายิงซ้ำชนคานอีกจนกระทั่งผู้เล่นของเลสเตอร์เคลียร์มาเข้าทางของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ แล้วก็วาดขาด้วยเท้าซ้ายปัง ผ่านมือเฮอร์มันสันเข้าไป โอ้ มันเหมือน ปลดเปลื้องทุกสิ่งอย่างครับ ไอ้ความรู้สึกที่มันอึดอัดภาวะพะวงยังไงดี ได้ไม่ได้มันบ่งบอกออกมาหมดเลยครับใน รูปแบบการดีใจที่เทรนต์แสดงออกมา น้อยมากครับเราไม่ค่อยได้เห็นแบบเทรนต์แบบสะใจขนาดนี้มาก่อนถอดเสื้อวิ่งไป พุ่งสไลด์เข่าปักพื้นเอาลุกขึ้นมาคว้าธงนู่น วุ่นวายไปหมดโกลาหลหมด แต่มันเป็นความโกลาหลที่มีความสุขมากๆครับและมันก็เป็นประตูเดียวที่มันเกิดขึ้นจากผู้เล่นที่กำลังอยู่ในคำถามเยอะมากครับเพราะหลังจากที่ทั้งโมซาร่าและเฟอร์จิล ฟานไดค์ต่อสัญญาไป ทุกสิ่งอย่างมันพุ่งมาที่เทรนด์ครับ แล้วสถานการณ์ ผมว่าทุกคนก็พอจะยอมรับกันได้แหละครับว่า โอกาส ที่จะไปอยู่กับเรอัลมาดริดเนี่ยเผลอๆมันอาจจะมากกว่าอยู่ต่อกับลิเวอร์พูลด้วยซ้ำแต่พอมันมีประตูนี้เกิดขึ้นนะครับ เราเห็นเลยครับว่าสีหน้าแววตาของเทรนต์จังหวะตะโกน ต่อหน้ากองเชียร์ มีความสุขมากครับ มันคือวิธีการแสดงออกของสเกลเซอร์คนหนึ่ง ที่มีต่อสถาบันที่เขาแบบรักและเคารพตลอดทั้งชีวิตตั้งแต่จำความได้ เทรนต์คือ ลูกชายของสโมสรลิเวอร์พูลครับ ทุกคนพร้อมให้การสนับสนุน และเราก็ สำหรับผมนะผมไม่เคยสงสัย ในความรัก ของเทรนต์ที่มีต่อสโมสร แต่ก็นั่นแหละครับส่วนอนาคตเนี่ยมันคือเรื่องที่เราไม่สามารถจะคาดเดาได้ หลังจากจบเกมเนี่ย เทรนต์ก็ให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sports ในเรื่องประมาณนี้ครับบอกว่า อย่าเพิ่งคุยเลยเรื่องอนาคตหรือเรื่องสถานการณ์อะไรต่างๆนานา moment ที่มันแบบพิเศษแบบเนี้ย มันควรจะอยู่ในความทรงจำของทุกๆคนนะครับผมลงมาทำประตูชัยได้ทีมขยับเข้าใกล้แชมป์ไปอีกหนึ่ง step นี่คือ moment special มากๆครับ ที่ทำให้ เขายังหลงไหลและยังจดจำอยู่ในความทรงจำที่มันเหมาะสม ผมว่าชัยชนะที่มันเกิดขึ้นมันทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเดินเข้าใกล้คำว่าแชมป์เนี่ยถูกต้องครับ ทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว แล้วก็ถ้ามองในบนตารางคะแนน5นัดสุดท้ายเนี่ย ขอแค่3คะแนนครับ หรือขอแค่ชัยชนะแค่นัดเดียวครับ ซึ่งสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือ กลางสัปดาห์นี้ครับอาร์เซนอลจะต้องเจอกับคริสตัลพาเลซ ถ้า ผลออกมา อาร์เซนอลชนะ ลิเวอร์พูลลงเล่นสุดสัปดาห์นี้ครับเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ขอชนะทุกอย่างจบ ถ้าอาร์เซนอลเสมอกับพาเลซ ลิเวอร์พูลต้องการการันตีแบบ 100% เนี่ยขอแค่แต้มเดียวครับในเกมที่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ แต่ถ้าอาร์เซนอลแพ้ต่อพาเลซ ทุกอย่างจบเลยครับ ลิเวอร์พูลคือแชมป์ มันเข้าใกล้มากครับเข้าใกล้จนแบบ เราแทบจะนับวันรอแทบไม่ไหว แต่สิ่งที่มันเพิ่มเติมมาก็คือ อนาคตของเทรนต์นั่นแหละครับ ถึงตรงนี้เนี่ยผมว่า เจ้าตัวก็อาจจะคิดหนักกันหน่อย ถ้าเราติดตามข่าวสารมาเรื่อยต่อให้นะฮะต่อให้กระแสทุกสิ่งอย่างมันเอ็นเอียงไปทางเรอัลมาดริดแต่ก็ยังไม่ได้มีการลงนามอย่างเป็นทางการ มันอาจจะมีพูดคุยเจรจายื่นข้อเสนอ หรือเลยเถิดไปถึงบางสื่อบอกว่าอ๋อ ตกลงกันด้วยวาจาด้วยปากเปล่าไปแล้ว แต่ในเมื่อ ยังไม่ได้ลงนามยังไม่ได้เซ็นสัญญา ทุกสิ่งอย่างก็สามารถเกิดขึ้นได้ครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าแฟนๆลิเวอร์พูลณตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ เอาผมคนเดียวก็ได้อะผมไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไงนะแต่ผมรู้สึกว่าณตอนนี้เนี่ยอยากให้อยู่ต่อ feeling บรรยากาศแบบนี้ คุณหาซื้อที่ไหนไม่ได้ครับ ผมจำได้ตอนที่สตีเวน เจอราร์ดมีประเด็นข่าวสารกับเชลซีในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่หลายคนจำได้ใช่ไหมครับ มันเกิดขึ้นสองครั้งด้วยซ้ำไปนะฮะ โดยเฉพาะในครั้งที่2ที่ ขวบปีที่ลิเวอร์พูลนั้นสร้างความมหัศจรรย์ คว้าแชมป์ยุโรปได้ในปี 2005 จำได้ว่าเจอราร์ดเคยให้สัมภาษณ์ประมาณว่าแบบ ด้วยสถานการณ์แบบนี้เราเป็นแชมป์ยุโรปบรรยากาศแบบนี้ feeling แบบนี้ ความสุขแบบนี้ มันไม่มีทางหาได้ที่ไหนครับ เพราะเราคือสเกลเซอร์ ถ้าหากคุณจะมีเกียรติยศประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่และเป็นตำนาน มันก็ต้องเกิดขึ้นกับสโมสรแห่งนี้ก็คือลิเวอร์พูล แล้วเจอราร์ดก็อยู่ต่อครับ ทั้งที่ก่อนหน้านี้โอ้โหกระแสข่าว เอ็นเอียงไปทางเชลซีเยอะมากนะครับ เอามาเล่าสู่กันฟังเนี่ย ให้อารมณ์เหมือนแบบให้ความหวังให้กับตัวเองแล้วกันครับ หวังว่า หรือภาวนาแล้วกันครับบางทีมันอาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างที่เจอราร์ดเคยทำไว้ กับเทรนต์ แต่ต่อให้มันไม่เป็นแบบนั้นนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราสามารถยอมรับได้ด้วยรอยยิ้มก็คือ เทรนต์คือคนพิเศษจริงๆครับ เทรนต์ก็ยังเป็นลูกชายของเมือง ของสโมสรแห่งนี้ของลิเวอร์พูลที่นี่ ไม่ว่าเขาจะตัดสินใจแบบไหนก็ตามแต่ แค่ เคารพการตัดสินใจแล้วกันครับ อ้าว one more win นะฮะทุกคน one more win 5 นัดสุดท้ายขอ3แต้มทุกอย่างมันเข้าใกล้มาแล้วครับ บางทีมันอาจจะเกิดขึ้นในวันที่27 เมษายนนี้ครับในเกมที่เจอกับสเปอร์ เพราะฉะนั้นพูดถึงวันที่27แล้วก็ทิ้งท้ายที่หนึ่งแล้วกันครับ เรากำลังจะมีงาน Footballista X on Stage ครับ อัดรายการกันแบบสดๆเลยผมกับจ่าเม้งที่ทุกคนรักใคร่นั่นแหละครับ จับจ่าขึ้นเวทีหน่อยแล้วก็พูดคุยกันอย่างที่เราอัดรายการกันโดยมี พี่ๆน้องๆครับทุกๆคนเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมชมในการอัดรายการได้และอาจจะมีส่วนร่วมในการทำรายการ Footballista X ของเรานะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมในรูปนี้นะฮะสแกน QR Code ได้เลยย้ำว่าจำนวนจำกัดมากๆครับเพราะว่าอยากให้การดูแลบรรยากาศมันทั่วถึงหน่อยนะครับจะได้พิเศษสำหรับคนที่ได้สิทธิ์หรือจองตั๋วทันเข้ามาดูการอัดรายการแบบสดๆบนเวทีของเรานะครับสำหรับ Footballista X on Stage งานจะจัดที่ The Pillars ครับ พหลโยธินครับผมว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นชื่อร้านนี้ดีอยู่แล้วเดินทางสะดวกมากครับ BTS พหลโยธินลงปุ๊บถึงหน้าร้านเลยไม่ต้องเอารถมานะฮะและที่สำคัญคืออัดรายการเสร็จนะครับ ก็ after party กันต่อดูบอลกันต่อนะครับโดยเฉพาะคู่ของลิเวอร์พูลเจอกับ Tottenham Hotspur ในช่วง 4 ทุ่มครึ่งส่วนช่วงอัดรายการเนี่ย ถ้าใครเฮ้ยมันจะเริ่มกี่โมงครับพี่อะไรต่างๆนานา ประตูเปิดเนี่ยประมาณ 5 โมงเย็นครับแต่ว่าถ้าเอาแบบเริ่มอัดรายการเลยราวๆ 6 โมงเย็นครับแล้วก็ ไหลกันไปนะฮะพูดคุยเสวนาดื่มกินกันไปนะครับจนอัดรายการเสร็จปุ๊บก็เข้าสู่ช่วง after party ก็ประมาณสัก 2 ทุ่มกว่าๆอาจจะมีคู่ของแมนยูไนเต็ดแข่งด้วยใช่ไหมครับ อาจจะดูแมนยูไนเต็ดไปก่อนแล้วก็รอรุ้นรอเชียร์ลิเวอร์พูลในเกมที่เจอกับสเปอร์นะครับใครสนใจก็รีบสแกน QR Code ในรูปนี้ได้เลยนะครับย้ำว่ารีบหน่อยครับตอนนี้ตั๋วเหลือน้อยมากๆนะครับ หวังว่าจะได้เจอทุกๆคนนะครับวันที่27เจอกันครับแล้วก็น่าจะเป็นดีเดย์สำคัญครับในการตัดสินว่าซีซั่นนี้ ลิเวอร์พูลจะไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกจริงๆหรือเปล่า เราลุ้นรอเชียร์ไปพร้อมๆกันนะครับ ฝากการบ้านแล้วกันครับเกมนี้บุกไปชนะเลสเตอร์เป็นยังไงบ้างเห็นอะไรกันบ้างแล้วก็ประเด็นของเทรนต์นะครับ คิดเห็นกันยังไงครับจังหวะถอดเสื้อแหมไปแขวนตรงธงแบบนั้นแหม ถอดเสื้อจะไปใส่เสื้ออื่นหรือเปล่าหรือถอดเสื้อเสร็จแล้วหยิบเสื้อมาใส่เหมือนเดิมอยากให้เทรนต์อยู่ต่อหรือคิดยังไงกับสถานการณ์ในการต่อสัญญาของเทรนต์คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวตามกดใจทุกเม้นต์เหมือนเดิมนะฮะขอบคุณทุกคนมากครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ